สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับวิวคนเดิม เพิ่มเติมคือความแซบในบ้านละครซีรีส์ สปอยให้สุดหยุดที่ อี พี หน้านะคะ วันนี้วิวจะพาทุกคนไปดำดิ่งกับความเข้มข้น ที่บอกเลยว่านั่งไม่ติดเก้าอี้กับละครสุดฮิตหนี้รักเกียรติยศค่ะคุณผู้ชมคะ อี พี ล่าสุดนี่นะ โอ้โห มันไม่ใช่แค่ความรักความแค้นธรรมดา แต่มันคือการสูญเสียครั้งใหญ่ที่ทำให้ทุกอย่างต้องเปลี่ยน จำกันได้ไหมคะ ว่านิราออนของเราต้องเจอกับอะไรบ้าง คือจะบอกว่าแค่มรสุมชีวิตก็หนักแล้วนะ แต่ล่าสุดนี่สิคะ น้องสูญเสียลูกไปค่ะคุณผู้ชม นิราออนแท้งลูก นานนี้ทำเอาชินทรพระรองของเราเนี่ยฟิวส์ขาดเลยค่ะ ถึงขั้นบุกไปจะชกหน้าเอกภพถึงหน้าห้องฉุกเฉินเลยทีเดียว ถามจริงนะเอกภพ ปล่อยให้มีนาตัวแสบมาทำร้ายเมียตัวเองได้ยังไงเนี่ย โกรธแทนชินทรมาก แต่เอกภพก็ปากไม่เบานะคะ แหม มีโวยใส่ชินทรกลับไปอีกว่า ชอบมันยุ่งกับเมียชาวบ้าน อ้าว พูดงี้ได้ไงคะคุณพี่ ชินทรก็สวนกลับทันควันแบบเจ็บๆคันๆเลยว่า งั้นผมก็ต้องขอบคุณคุณสินะ ที่ออนแท้งไปแบบเนี้ย จะมีลูกใหม่ให้ทันตามสัญญา มันก็คงเป็นไปไม่ได้ดีเหมือนกัน ออนจะได้หย่ากับสามีห่วยๆอย่างคุณไง โอ้โห ประโยคนี้คือฟาดมากแม่ และที่พีคกว่านั้นคือชินทรยังทิ้งท้ายไว้อีกว่า จำไว้นะคุณเอกภพ ผมเสียคนสนิทไปถึงสองคน ก็เพราะมีนา และผมจะไม่เสียออนไปอีกคนแน่ ถ้าคุณรักออนจริง ก็ปล่อยมือจากออนซะ ออนจะได้ปลอดภัยจากคนของคุณ นี่มันคำประกาศศึกชัดๆค่ะ แล้วทุกคนคิดดูสิคะ คุณย่าปรุงฉัตรกับคุณเนื้อบุญก็คือมึนงงไปหมดเลยสิคะ พอเอกภพสารภาพหมดเปลือกว่า รู้ที่มีนานัดนิราออนออกไปคุย แล้วเกิดเรื่อง คุณย่านี่คือโกรธจัดค่ะ ที่กล้ามาทำหลานสะใภ้ทุ่มแท้ง แต่ที่ช็อกกว่านั้นคือ คุณเนื้อบุญค่ะ นางตาสว่างเลยจ้า เพราะเคยโดนมีนาเสนอให้เอายาขับเลือดให้นิราออนกินด้วย แล้วนี่มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุแล้วนะเอกภพ นี่มันคือแผนการร้ายชัดๆ เอกภพก็คือเล่นตามน้ำสุดๆไปเลยค่ะ ไปบอกกำนันเรืองว่าจะหย่ากับนิราออน แล้วกลับไปคบกับมีนา มีนานี่ก็ดีใจออกหน้าออกตาเลยนะ แต่กำนันเรืองแอบสงสัยในตัวเอกภพนะคะ หุย กำนันคือผู้รอบรู้ที่แท้ทรู มีนาก็รีบไปหาเอกภพที่ลงเลยจ้า แล้วก็ใส่ร้ายนิราออนอีกว่า พยายามจะทำร้ายเธอ เอกภพก็คือปล่อยไหลตามน้ำให้มีนาเชื่อว่าอยู่ข้างเธอนี่แหละค่ะ ผู้ชายฉลาดฉลาดก็ทำกัน และพีคสุดๆ คือตอนที่เอกภพกลับบ้านแล้ว คุณเนื้อบุญก็มาดักรอคำตอบว่าตัดสินใจยังไงกับมีนา เอกภพก็บอกว่ามีนาบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ แล้วนิราออนคือแอบฟังอยู่ด้านบนจ้า พร้อมเอ่ยลงมาว่า คุณเชื่อเขาสินะคุณเอกภพ แล้วก็เดินกลับห้องไป จากนั้นก็ประกาศลั่นกับคุณย่าปรุงฉัตรว่า เธอจะหย่ากับเอกภพ คุณย่านี่คือตกใจมาก แหม สปอยมาขนาดนี้ยังไม่พอ วันถัดไปที่ลงเนี่ย มีนาเอาอาหารมาแจกให้ลูกน้องเอกภพกิน จังหวะเดียวกับที่ชินทรมาพอดี เห็นอาหารแล้วเอ่ยกับเอกภพเลยว่า อาหารพวกเนี้ยแทบกับเป็นเมนูเดียวกับที่เจอบนโต๊ะบ้านพี่รัน แล้วก็ผ่าเจอในกระเพาะอาหารของพี่รันตอนชันสูตรศพเลยนะสิ โอ้โห บอกเลยว่างานนี้มีนาไม่รอดแน่ เรื่องราวของหนี้รักเกียรติยศนี่บอกเลยว่า เข้มข้นขึ้นทุกวันจริงๆค่ะ จากความสูญเสียสู่การตัดสินใจครั้งใหญ่ของนิราออนที่จะหย่า และแผนการอันซับซ้อนของพระเอกพระรองที่จับมือกันเพื่อลากคนชั่วมาลงโทษ คุณคิดว่ามีนาจะรอดพ้นจากแผนการของชินทรกับเอกภพได้หรือไม่ แล้วการหย่าของนิราออนกับเอกภพจะเป็นจุดจบหรือจุดเริ่มต้นของอะไรกันแน่คะ มาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกับวิวใน อี พี หน้า อย่าลืมติดตามหนี้รักเกียรติยศ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี เวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด นะคะ สำหรับวันนี้วิวขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน แฮชแท็ก สปอยให้สุด หยุดที่ อี พี หน้า บ๊ายบายค่ะ